ทริปนี้ผมก็จะพาทุกๆคนนะครับไปเที่ยวกันที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นบ่อน้ำผุดจากธรรมชาติบ้านท่าช้าง ตั้งอยู่ที่สวนกาญจนาภิเษกอำเภอปากช่องเป็นสระน้ำสีเขียวมรกตซึ่งจะมีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปีให้เราเล่นกันนะครับ
โอเคตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับทุกๆคน นะฮะชุดเรียบร้อยแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมก็คือแว่นตากันน้ำนะฮะวันนี้เราจะไปถ่ายใต้น้ำให้ทุกๆคนได้ดูนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องล้อท่องเที่ยว Channel นะครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกๆคนไปเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ แต่การเที่ยวครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นการเที่ยวแบบ one day trip นะฮะเราจะไปที่จังหวัดสระบุรีนะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกๆคนนะครับ ไปเที่ยวที่น้ำผุดบ้านท่าช้าง แถวจังหวัดสระบุรีนะครับ ไปแช่น้ำเย็นๆหน่อยนะทุกๆคน มา เริ่มลุยออกเดินทางกันได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30นะฮะทุกๆคนเนาะ กำหนดการเดินทางของเราในวันนี้นะฮะก็จะประมาณ 4:00นะทุกคนแต่ว่านอนไปนอนมาเกือบ 5:00เฉยนะทุกคนเนาะ <laughs> ไปลุยกันต่อ ระยะทางนะครับที่เราจะไปกันในวันนี้นะก็ประมาณ200 กิโลเมตรนะครับก็ใช้เวลาขับรถประมาณ3 ชั่วโมงนะฮะจากกรุงเทพไปจังหวัดสระบุรีนะทุกคนเนาะก็จะไปถึงที่นั่นนะครับไม่รวมพักนะฮะถ้าเราไม่รวมพักก็จะถึงประมาณ 8:30ครับทุกๆคน แต่เราก็กะเวลาไปประมาณสัก9 โมง 10 โมงไปถึงที่นั่น นะครับผมไปนอนแช่น้ำเย็นๆนะทุกคนไปนอนแช่น้ำเย็นๆแล้วก็บ่ายๆแล้วก็จะกลับกรุงเทพนะครับผม เป็นทริปไปกลับนะครับ ไปลุยกันต่อ โอ้ทุกคนมองไปข้างหน้าของเราเนี่ยฮะทุกคน ท้องฟ้าดูน่ากลัวมากเลยฮะมันดำมืดตึ๊ดตื้อเลยข้างบน <laughs> ข้างหน้าของเรานะเหมือนจะเป็นเมฆฝนนะทุกคน ดำทะมึนมาเชียวดูสิฮะ ไม่น่าจะรอดอีกแล้วหรอครับเนี่ยฝน
ทุกคนมองไปฝั่งซ้ายเราครับ นั่นคือเมฆฝน แต่ฝั่งขวาของเรายังสว่างอยู่นะฮะทุกคน ขอให้ไปตกฝั่งนู้นก็พอนะฮะไม่ต้องตกฝั่งนี้เพราะเราจะไปสระบุรีนะครับทุกคน มืดมาเชียวตอนนี้ก็ประมาณ 5:00 นะทุกคนยังฟ้าสางอยู่นะฮะยังรุ่งเช้าอยู่ยังไม่6 โมงเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:21 นะครับท้องฟ้าก็เริ่มเช้าแล้วนะทุกคน ดูข้างบนนี้ก็ปลอดโปร่งนี้นะครับไร้เมฆฝนไม่เหมือนในตอนที่เราออกมานะฮะมันจะดูแบบมืดๆหน่อยไม่ใช่ว่ามันยังดึกอยู่นะครับแต่มันเป็นเมฆฝนจริงๆแต่พอมาถึงตอนนี้นะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งดีครับทุกคน ถ้าทางทริปนี้จะไม่ล่มนะ โอ้บรรยากาศตอนเช้าคือมันดีจริงๆเลยนะทุกคนนะได้ขับรถออกมาในตอนเช้าๆออกต่างจังหวัดนะครับออกจากเมืองกรุงนะครับผมเข้าสู่ต่างจังหวัดนะทุกคน แบบเป็นอากาศที่แบบเราสามารถหายใจได้เต็มปอดนะทุกคน ดูดิฮะแบบ เวลาเราหายใจเข้ามารู้สึกแบบว่ามันโล่งมันสบายมันชุ่มฉ่ำมันเฟรชในตอนเช้าๆนะทุกคนนะดูพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ พ้นขอบฟ้าขึ้นมาทุกคน ภาพแบบนี้หาดูได้แถวชานเมืองหรือต่างจังหวัดเท่านั้นนะฮะในกรุงเทพอย่าหวังว่าจะเห็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เย็นอยู่นะครับ อากาศดูเย็นๆนะฮะเพราะว่ามัน ยัง 5:20 อยู่เลยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงนะครับทุกคน6 โมงเช้าแล้วครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะโผล่ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะฮะ ที่ปั๊มปตท.แถวสามโคกนะทุกคน น้ำมันก็แพงเกินวันนี้ ลิตรละ39 บาททุกคน มันจะขึ้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย ระหว่างที่ผมออกต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสระบุรีหรือที่ไหนนะครับผมจะชอบวิ่งตรง เลียบถนนหลักนะครับผมก็คือเส้นนี้นะฮะไม่ค่อยอยากไปวิ่งถนนใหญ่เท่าไหร่นะครับก็คือถนนหลักเนาะเพราะว่ารถมันเยอะนะฮะอีกอย่างแล้วผมก็ไม่ได้ขับรถเร็วด้วยนะครับผมก็ขับรถช้าๆนะฮะไม่เกิน100นะฮะก็จะวิ่งแถวเนี่ยครับเลียบทางหลักไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันปลอดภัยดีนะแล้วรถก็ไม่เยอะด้วยนะครับเพราะรถส่วนใหญ่เขาก็ไปวิ่งทางหลักกันตรงนู้นนะฮะ ทางนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปจะไปเพชรบูรณ์นะครับภูทับเบิกนะครับไปทางนี้นะฮะแต่ว่าเราจะตรงไปทางสระบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะพักรถกันก่อนนะครับสักครึ่งชั่วโมงนะทุกคน แวะกินกาแฟก่อนนะฮะ ทุกคนหลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จแล้วนะเราก็เดินทางต่อครับผมอีกประมาณ59กิโลนะฮะเราก็จะถึงนะครับ เพราะว่าเขาก็เปิด 8:30 นนะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบไปก่อนนะครับ ก็ขับรถไปชิวๆเรื่อยๆนะครับขับรถไม่ถึง100นะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะถามหมากนะครับว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยจะลูกละเท่าไหร่ เฮ้ย ลูกละ3 บาททุกคนทำให้ช่วงเทศกาลหน่อยมันถูกวะ นั่นลูกละ4 บาท ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยผมเคยมาซื้อช่วงปีใหม่นะครับทุกคนลูกประมาณ ละ17 บาท7 ลูก100อะไรประมาณเนี้ยฮะเดี๋ยวเราจะมาซื้อก่อน เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากแม่นะทุกคนเพราะว่า ไม่ใช่ช่วงเทศกาลแล้วหมากถูกมากครับลูกละ3 บาทเองนะเราก็สั่งไปประมาณ200 บาทนะฮะก็จะได้ประมาณ60 กว่าลูกมีแถมให้ไหมครับ เอา200 บาท นะฮะ ไหนจะซื้อไปฝากแม่หน่อย แต่เราจะขนไปยังไงวะ ไม่ได้เอาถุงมาด้วย นี่ทุกคนหมากลูกละ3 บาทนะครับผมถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ไม่ได้เลยนะฮะ นี่ผมสั่งมา200 บาทก็ได้ประมาณเกือบ70 ลูกนะเขาแถมให้ด้วยนะ จะบอกว่าตอนนี้ 9:30 แล้วนะทุกคนแดดก็ค่อนข้างแรงนะแต่รู้ไหมฮะว่า อากาศเย็นมากทุกคนอากาศเย็นนะลมที่มันปะทะเข้ากับตัวเราไม่ใช่ลมร้อนนะทุกคน เป็นลมแบบว่าลมเย็นๆน่ะ ดูดิฮะอาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้เขาเยอะแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบครับเลยทำให้บรรยากาศรอบข้างของเราไม่ร้อนเลยนะ ออกจะเย็นด้วยซ้ำทุกคนโอ้โหแบบ คือดีอ่ะได้ออกมาสูดโอโซนแบบว่า เย็นฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ เป็นโอโซนที่เราสามารถสูดอากาศเข้าไปได้เต็มปอดอย่างไม่ต้องกลัวฝุ่นนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลืออีก600กิโลเมตรนะเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เราก็เหลืออีก600เมตรนะฮะ เราก็จะถึงนะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ อยากไปดูให้เห็นกับตานะครับว่าน้ำจะใสขนาดไหนนะฮะเห็นแต่ใน YouTube เขานะฮะ มันอยู่ทางด้านขวามือเราเหรอครับ นี่ฮะทางเข้า วันนี้คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะ จอดรถตรงนี้ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ทางลงไปสู่บ่อน้ำผุดนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้าเรานี่เองฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันจะใสขนาดไหนนะฮะ ตามป้ายสวนกาญจนาภิเษกนะครับตรงนั้นเลย
ตรงเขาย้ายไปที่ใหม่แล้ว สแกน สแกนดีๆได้
เข้าไปได้
ได้เลยค่ะ
สงสัย ไม่มั่นใจว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ ไม่เสียค่าบริการอะไรเลยนะ เราสามารถเข้าไป เล่นและดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาดูก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยกลับไปเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะฮะ ไปดูเรื่อยๆตรงนี้คนก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ คนก็เล่นเยอะๆนะครับตรง สะพานนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ที่ห้องน้ำข้างหน้าของเรานะฮะ คนละ10 บาท เปลี่ยนเสื้อผ้าต้อง10 บาทเลยเหรอ โอเคตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับทุกคน ฮะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมคือแว่นตากันน้ำนะฮะวันนี้เราจะไปถ่ายใต้น้ำให้ทุกๆคนได้ดูนะครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมลุยนะทุกคน คนกลับไปเกือบหมดแล้ว มันครึ้มๆเหมือนจะฝนตกจริงๆมันไม่ได้ครึ้มนะมันร่มไม้นะทุกคน ข้างนอกนี่คือแดดเปรี้ยงๆอยู่นะ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
เย็น เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
คือตอนนี้คือโล่งมากคนแบบว่าคนอื่นเขากลับไปหมดแล้วนะฮะก็จะเหลือแค่นี้นะครับ3 คนนะครับที่ยังเล่นน้ำกันอยู่นะฮะคือน้ำแบบว่าใสมากๆเลยทุกคนไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะเพราะว่ากล้องมัน ลงน้ำมามันอาจจะมีแบบเสียงอู้อี้อู้อี้หน่อยนะทุกคนเนาะ นะน้ำใสเย็นมากเลยทุกคน หายร้อนกันเลยทีเดียวครับจากการขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพนะฮะ ออกจากบ้านประมาณ 5:30มาถึงที่นี่ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะ Amazing Thailand จริงๆ Amazing ธรรมชาตินะฮะ คือแบบ สุดคำบรรยายอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นสักพักนะฮะให้เย็นฉ่ำก่อนแล้วค่อยมุฟ ตัวไปหากินข้าวเช้านะครับเพราะตอนนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะทุกคน
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
มาจากไหนครับ ที่นี่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเราสามารถมาเล่นโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะฮะ แต่ผมแนะนำให้มาเฉพาะวันธรรมดานะครับ ถ้ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย คนเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าบ่อก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะครับผม แต่ถ้ามาในวันปกติเนี่ย คุณจะเล่นกี่โมงกี่เวลาก็ได้นะครับ ตามที่เขากำหนดไว้ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 16:30 น.นะคร ับ นี่คือกับข้าวเช้าของเรานะครับ กินเมื่อตอน 11 โมงนะฮะ มาเรามากินกัน
It's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.